สังเวยชีวิตไปแล้วสี่รายคลัสเตอร์ยาดองเถื่อน ไม่ใช่แค่ สี่ คนที่เสียชีวิตนะ ยังมีอาการที่โคม่าใส่ tube ใส่ท่อช่วยหายใจอยู่บางคนตาบอดเลยนะครับ เหตุการณ์เหล่านี้เกิดจากการที่กินเหล้าเถื่อนนะครับ เอทานอลเนี่ยจะอยู่ในเรื่องของพวกผลิตพวกแอลกอฮอล์แบบที่ให้เราดื่ม หรือว่าเป็นพวกการเช็ดแผลทำความสะอาดแอลกอฮอล์ล้างมืออะไรอย่างเงี้ย ส่วนเมทานอลนะครับผมจะอยู่ในวงการพวกอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นการใช้พวกกับสี พวกกับน้ำมันทินเนอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งนี่กินไม่ได้ ซึ่งการทำเหล้าเถื่อนคือการเอาเมทานอลซึ่งราคาถูกกว่าเนี่ยไปต้มไปทำเป็นเหล้าเมื่อเมทานอลเข้าไปในร่างกายของเรานะครับผมมันจะมีกระบวนการเนาะทำให้มันเป็นฟอร์มาลดีไฮด์จากฟอร์มาลดีไฮด์ก็ทำให้มีกรดฟอร์มิกมากขึ้นทำให้เกิดภาวะ metabolic acidosis นะครับผมคาร์บอนไดออกไซด์ก็คั่งด้วย คือภาวะนี้ก็เหมือนกับคนที่เป็นติดเชื้อกระแสเลือดแล้วเกิดการช็อกนั่นเองขั้นซึมหมดสติ หายใจไม่สะดวกนะครับแล้วก็เสียชีวิตได้เลยนะครับ บางคนก็จะมีเรื่องของ ocular